ร้านอาหารลับๆย่านบางใหญ่นั่งกินข้าวในศาลาริมน้ำกลางสวนมะพร้าวเมนูเยอะมากส้มตำยำอาหารไทยอาหารป่ามีครบแถมจานใหญ่ให้เยอะแต่ราคาดีมากเริ่มต้นแค่หลักสิบร้านชื่อสวนชะลอมบรรยากาศดีลมเย็นมากชอบตรงมีแปลงผักออร์แกนิกพืชผักสวนครัวที่ใช้ปลูกเองด้วยนะเริ่มกันที่เมนูแรกผัดฉ่าปลาคังรสจัดจ้านถึงเครื่องสมุนไพรให้เนื้อปลาเยอะแบบนี้เลยค่ะเนื้อนุ่มหนังหนึบต่อด้วยไข่ตุ๋นหม้อไฟเสิร์ฟกันมาร้อนๆ top ด้วยซีฟู้ดแน่นๆกุ้งซอสมะขามก็ดีเป็นกุ้งชุบแป้งทอดราดซอสมะขามเปรี้ยวหวานทานคู่กับหมี่กรอบหรือไก่ทอดคลุกสมุนไพรหนังกรอบแต่เนื้อชุ่มฉ่ำใครชอบ feel ยำแซ่บๆแนะนำยำกระเฉดรวมทะเลกระเฉดกรอบๆกินคู่กับซีฟู้ดแน่นๆหรือเหลารวมทะเลปลาร้านัวๆเครื่องทะเลล้นๆซดน้ำร้อนๆกันสักหน่อยกับแกงส้มชะอมกุ้งผักรวมกุ้งแน่นๆเต็มหม้อรสชาติเปรี้ยวนำหวานตามถึงเครื่องแกงส้มใครชอบกินปลาแนะนำชุดเมี่ยงทับทิมปลาทับทิมตัวโตๆบั้งเนื้อทอดมากับกรอบผักสดราดน้ำจิ้มหน่อยอร่อยเลยค่ะเมนูเขามีเยอะจริงขนาดซี่โครงหมูบาร์บีคิวก็ยังเนื้อเปื่อยมากใช้นิ้วดึงแบบนี้เลยกินคู่กับเฟรนช์ฟรายล้างปากด้วยมะพร้าวปั่นนมสดใช้มะพร้าวสดๆจากในสวนหรืออัญชันน้ำผึ้งมะนาวโซดาเปรี้ยวหวานชื่นใจใครชอบขนมไทยอย่าลืมสั่งขนมต้มมะพร้าวอ่อนที่หากินอร่อยๆยากนะกินอิ่มแล้วใครมีเวลาไปเดินเล่นกันได้ค่ะเขามีสวนฝรั่งให้เดินเล่นชมด้านหลังแวะซื้อกลับบ้านกันก็ได้ร้านบรรยากาศดีนี่พาพ่อกับแม่มาทานตลอดร้านมีที่จอดรถเพียบใครหาร้านอาหารไทยรสชาติดีราคาไม่แรงอย่าลืมมาลองกันนะ
ร้านเปิด สิบโมงถึงสองทุ่มอยู่ทุกวันจันทร์ค่ะ